ปฐมบท หญิงงามเมืองเอกทีตา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เมืองเอกทีตา หรือนครเอกชทีตา มีเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่นามว่าพระยาขอม พระองค์มีพระธิดาองค์หนึ่ง ซึ่งมีรูปโฉมงดงาม ราวกับนางฟ้าจำแลง นามว่า นางไอ้คำ หรือนางไอ้ ความงามของนางไอ้นั้นเลื่องลือไปไกล จนเจ้าชายจากเมืองต่างๆ ต่างพากันมาหมายปอง หนึ่งในนั้นคือ ท้าวผาแดง เจ้าชายหนุ่มรูปงามจากเมืองผาโพง ทั้งสองได้ลักลอบส่งสารรักติดต่อกัน จนเกิดเป็นความรักอันลึกซึ้ง พระยาขอมเห็นว่ามีชายหนุ่มมาติดพันลูกสาวมากมาย จึงได้ประกาศจัดงานแข่งขันจุดบั้งไฟขึ้น โดยมีเดิมพันว่า หากบั้งไฟของใครขึ้นสูงที่สุด ก็จะได้อภิเษกกับนางไอ้ แต่หากบั้งไฟใครแตกหรือไม่ขึ้น ก็ต้องกลับบ้านมือเปล่าไป ในวันงาน ท้าวผาแดงก็มาร่วมแข่งขันด้วยความมุ่งมั่น แต่โชคชะตาไม่เข้าข้าง บั้งไฟของท้าวผาแดงนั้น สุไม่ขึ้น สร้างความอับอายและเสียใจแก่ท้าวผาแดงและนางไอ้เป็นอย่างยิ่ง แต่ถึงกระนั้นทั้งสองก็ยังคงมั่นคงในรัก และสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน แต่ท่านผู้ฟังครับ ความงามของนางไอ้นั้นไม่ได้เลื่องลืออยู่แค่ในโลกมนุษย์ แต่มันดังไกลลงไปถึงเมืองบาดาล ท้าวพังคี โอรสของพญานาคราช นามว่าพญาศรีสุทโธ ได้ยินกิตติศัพท์ความงามนั้น จึงได้แปลงกายขึ้นมาดู และเมื่อได้เห็นนางไอ้ ท้าวพังคีก็ตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้น ซึ่งในอดีตชาติทั้งคู่เคยมีเวรกรรมต่อกันมา นางไอ้เคยอธิษฐานขอให้พังคีตายด้วยฝีมือของนาง ด้วยความหลงไหล ท้าวพังคีจึงได้ตัดสินใจแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกตัวน้อย ที่มีความน่ารักและสวยงามผิดแปลกจากสัตว์ทั่วไป ที่คอแขวนกระดิ่งทองคำส่งเสียงไพเราะกรุ้งกริ้ง เพื่อจะไปกระโดดโลดเต้นอยู่ใกล้ๆ ให้ยอดดวงใจได้เชยชม เมื่อนางไอ้ได้เห็นกระรอกเผือกผู้น่ารัก ก็เกิดความอยากได้ อยากจะจับมาเลี้ยง จึงได้สั่งให้นายพรานฝีมือดี ไปจับกระรอกตัวนั้นมาให้ได้ ถ้าจับเป็นไม่ได้ ก็ให้จับตาย นายพรานได้ออกไล่ล่ากระรอกเผือก จนกระทั่งสบโอกาส ขณะที่กระรอกพังคีกำลังเผลอกินผลมะเดื่ออยู่ นายพรานก็ได้ยิงหน้าไม้ ลูกธนูอาบยาพิษพุ่งปักอกกระรอกน้อยอย่างจัง ก่อนที่ท้าวพังคีในร่างกระรอกจะสิ้นใจ ด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น เขาได้ตั้งสัจจะอธิษฐานอันน่าสะพรึงกลัวไว้ว่า ขอให้เนื้อของข้าจงเพิ่มพูนมหาศาล ให้คนทั้งเมืองเอกทีตากินกันไม่หมด และผู้ใดที่กินเนื้อข้าจงพบกับความพินาศฉิบหาย สิ้นคำอธิษฐาน ร่างของกระรอกเผือกก็ขยายใหญ่ขึ้น เนื้อกระรอกนั้นเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ นายกรานและชาวเมืองต่างพากันดีใจ แล่เนื้อกระรอกนั้นแจกจ่ายกันไปทำอาหารกินกันทั่วทั้งเมือง ยกเว้นเพียงกลุ่มแม่ม่ายที่ชาวเมืองรังเกียจและไม่ได้แบ่งเนื้อให้ ในค่ำคืนนั้นเองครับท่านผู้ฟัง หลังจากที่ชาวเมืองได้ลิ้มรสเนื้อกระรอกย่าง ณ เมืองบาดาล พญาศรีสุโธนาคราช ผู้เป็นพ่อ ได้ทรงทราบข่าวว่าลูกชายสุดที่รักถูกมนุษย์ฆ่าตายและนำเนื้อมากิน ก็ทรงพระพิโรธโกรธกริ้วดังไฟบรรลัยกัน พระองค์ได้กรีธาทัพพญานาคนับแสนนับล้านตัวขึ้นมาจากเมืองบาดาลทันที เป้าหมายคือถล่มเมืองเอกทีตาให้จมธรณี แผ่นดินเมืองเอกทีตาเริ่มสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น เสียงครืนครืนดังมาจากใต้ดิน พื้นดินเริ่มแยกออกจากกัน น้ำจากบาดาลพุ่งทะลักขึ้นมาท่วมบ้านเรือน ผู้คนที่กินเนื้อกระรอกต่างหวีดร้องหนีตาย แต่ก็ไม่ทันการ แผ่นดินสูบพวกเขาลมจมหายไปทีละคน ทีละคน ท้าวผาแดง ซึ่งประทับอยู่กับนางไอ้ในขณะนั้น เมื่อเห็นเหตุวิปริต ก็รีบพานางไอ้ขึ้นหลังม้าคู่ใจนามว่าบักสาม ควบหนีออกจากเมืองอย่างสุดชีวิต แต่ท่านผู้ฟังครับ กรรมนั้นมันมีเรดาร์ติดตามตัวเสมอ ในขณะที่ม้าบักสามกำลังควบตะบึงหนีแผ่นดินที่ถล่มตามหลังมาติดๆนั้น นางไอ้ก็ได้สารภาพกับท้าวผาแดงว่า พี่จ๋า น้องหิว น้องได้กินแกงเนื้อกระรอกนั้นเข้าไปด้วย เพียงแค่นั้นแหละครับ เหล่าพญานาคที่ไล่ตามมาเมื่อได้กลิ่นเนื้อลูกหลานของตนจากตัวนางไอ้ก็ยิ่งโกรธแค้น พญานาคได้ใช้หางเกี่ยวตวัดและพ่นน้ำเข้าใส่ ทำให้พื้นดินที่ม้าบักสามเหยียบอยู่นั้น ยุบตัวลงอย่างรวดเร็ว ม้าบักสามแม้จะเก่งกล้าเพียงใดแต่แบกรับน้ำหนักแห่งกรรมไม่ไหว เท้าของม้าเริ่มจมลงในโคลน เท้าผาแดงพยายามฉุดดึงนางไอ้ไว้ แต่ในที่สุด หางของพญานาคก็ตวัดรัดร่างของนางไอ้กระชากตกลงจากหลังม้าจมหายลงสู่แผ่นดินเบื้องล่าง ต่อหน้าต่อตาเท้าผาแดงที่หัวใจแตกสลาย บทสรุป กำเนิดหนองหาน รุ่งเช้าเมืองเอกทีตาทั้งเมือง ได้จมหายไปจนหมดสิ้น กลายเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่เวิ้งว้างสุดลูกหูลูกตา ซึ่งก็คือทะเลสาบหนองหานอำเภอกุมภวาปีในปัจจุบันนี้เองครับ ส่วนบ้านเรือนของเหล่าแม่ไม้ ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอก กลับรอดพ้นจากการถูกธรณีสูบ กลายเป็นเกาะหรือดอนกลางน้ำที่ชาวบ้านเรียกกันว่าดอนแม่ไม้มาจนถึงทุกวันนี้ ท้าวผาแดง ที่รอดชีวิตมาได้ กลับไปตรอมใจตายที่เมืองของตน และอธิษฐานจิตเป็นผีเพื่อกลับมาต่อสู้กับพญานาค จนกลายเป็นตำนานการรบกันระหว่างกองทัพผีกับกองทัพนาค ซึ่งเป็นที่มาของหนองน้ำในภาคอีสาน นี่แหละครับ ท่านผู้ฟัง ตำนานผาแดงนางไอ้โศกนาฏกรรมความรักที่สอนให้เรารู้ว่า หนึ่ง อย่าได้เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นเพราะแรงอาฆาตก่อนตายนั้นน่ากลัวยิ่งนัก สอง ของฟรีไม่มีในโลก การได้ลาภลอยมาเหนือกระรอกหากไม่พิจารณาให้ดีอาจเป็นทุกขลาภที่นำความตายมาให้ สาม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำใครได้ใครกินใครรับดังเช่นแม่ไม้ที่รอดตายเพราะไม่ได้ร่วมก่อกรรมนั่นเอง สำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาก่อนสวัสดีครับ